ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว้าวสนุกคอยแห่ มาสร้างคิดถึงสาวแป้งก่อนสิแจ้งขึ้นพ่อหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน ห้างใหญ่อยู่แถวฝั่งทน ทิมอ้ายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนเมื่อหนาวปีกลาย ปีหนึ่งแล้วนอ ที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่นอน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหนานาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชายล่วงเลยมาถึงปีปลายแป้งก็ได้ มาสร้างบ่เจอ สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อมหกของกศน แล้วละน้องเคยพิมพ์ซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปลง โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแพงคิงแพงใจได้เงินรีกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนครับวันนี้ครับนี่ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับนี่ เราจะจัดโปรโมชั่นนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันอัปเดตวันนี้วันที่ แปด นะครับ แปด พฤศจิกายนครับวันนี้มาดูชุด สี่คูณสี่ เต็มสตรีมอีกหนึ่งชุดครับนี่ชุดนี้อยู่นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับนี่ปกติค่าส่ง โดยเฉพาะภาคเหนือนี่ก็ไป หกพัน เจ็ดพัน ห้าพัน บางจุดลงภาคใต้ค่าส่งเป็นหมื่นนะครับ แต่นี้จัดโปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน โปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับ นี่ชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ power amp ครับนี่ โอ้โหนะครับนี่ เอ็ม ที แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่สอง channel เลยนะครับ นี่ครับนี่ เป็นรุ่นเดียวกันครับ เอาตัวไหนขับเบสก็ได้ครับนี่ครับนี่ เป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณสอง นี่นะครับ ขับ sub bass สิบแปด นิ้วใช้เราละสองใบ เสียงกลางใช้เราละสองใบรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ใช้ตัวไหนขับเบสก็ได้แล้วก็มี Equalizer สามสิบเอ็ด band สองชั้นนะครับนี่แล้วก็ cross ไมลอยจูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้นะครับ เป็นรุ่นเสาหน้าปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์ พี เอส ซี แปดหนึ่งศูนย์ ยู เอส บี rack ขนาด สิบสอง ยู นะครับนี่ rack สิบสอง ยู สามฝาผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมมีล้อนะครับนี่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มิกเซอร์ สิบหก ช่อง คอมเพรสเซอร์ทั้งหมด แปด channel นะครับ low cut ได้ถึง แปดสิบ เฮิรตซ์นี่นะครับ ลดไปถึง ยี่สิบหก ดี บี นี่นะครับครบชุดเลยทั้งหมด สี่ กรุ๊ปนะครับนี่รุ่น สี่ กรุ๊ป สิบหก ช่องนะครับนี่ครบชุดระบบสาย สิบห้า เมตร ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะครับ sub bass เป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว บี วี สิบแปด นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับนี่ชอบเป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้วแบบนี้ครับเป็นอัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันให้สวยครับหรือว่าชอบเป็นตะแกรงตะแกรงแต่งก็ได้ครับเอาตะแกรงบาวเทคแบบนี้ใส่ก็ได้ครับนี่ เพิ่ม หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ นี่ครับ เทอร์โบหรือว่า บี วี สิบแปด นิ้วแบบนี้ก็ได้ครับเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตัน ตัวลำโพงที่เราใช้เป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ใหม่ล่าสุด สิบแปด Pro T เป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับนี่เป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แม่เหล็กสองก้อน นี่นะครับ ไว้สี่นิ้วสี่ชั้นเลยครับนี่ แล้วก็เย็บขอบหน้าทั้งหมดครับนี่โอ้โหตัวนี้ที่เด็ดเลยครับนี่กระเดื่องดนตรีนี่แน่นครับตัวนี้ นี่ test มาแล้วงานดนตรีสดการอะไรอัดแน่นๆอัดได้แรงครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี่ครับ ไอ ดี รุ่น อ่าสิบแปด Pro T รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ เช็คกลางเป็นรุ่นที่หนึ่ง สิบสอง นิ้วดอกเป็นรุ่น หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย วัตต์นะครับเดี๋ยวเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัว สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะครับแถมที่บาร์แขวนให้สำหรับชุดนี้นะครับนี่เพจหลบฝนไม่อัดนะข้างเป็นอัด ยี่สิบ มิลครับ เพจหลบฝนชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนครบชุดเลยครับสำหรับเซตนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ดูข้างหลังครับนี่ครับ นี่ครับ นี่แท่นที่หนึ่งก็หนึ่งสองนี่เป็น sub bass นะครับ sub bass แล้วก็แท่น ข้างบนนี้ก็ขับเสียงกลางขับที่สี่โอห์มใช้ละสองใบ นี่ทำเป็นสเตอริโอนะครับ ระบบสาย นี่ครับประมาณนี้นะครับ rack มีฝาหน้าฝาหลังปิดครับมิกเซอร์นะครับนี่ครบชุด เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่ power amp เป็นขนาดเท่ากันเลย power amp นี่ครับนี่ นี่ครับ พันสองร้อยวัตต์คูณสองก็ตก สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ นี่นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอุปกรณ์อยู่ก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ไมลอยก็มีกระเป๋าครบนะไมลอย นี่ครับไมลอย มีกระเป๋าครบจูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้นะครับ เป็นรุ่นเสาหน้า เงียบไม่ลอยเงียบ จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ นี่นะครับ ไม่ลอยสวยๆปลั๊กไฟมีโวลต์ นี่ครับมี เอ ซี ด้านหน้าอีกนะครับ เอาเลทสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เรามี ยู เอส บี นะครับนี่นะสลับ นี่ครับ ชุดนี้บอกแล้วว่าเด็ดๆเลยตรงนี้เต็ม steam power amp สองแท่น หรือบางท่านก็จะได้สเปคถูกลงมานี้ก็มีชุด หกหมื่นห้าพัน ก็มีครับ หกหมื่นห้าพัน เรามี ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมีโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรนะครับเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูแล้วมีโปรโมชั่น นะครับนี่ชุดนี้ครับนี่ครบชุดเต็ม steam เนี่ยครับทั้งระบบ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเท่านั้นโปร นะครับ เรียกว่าโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับเนี่ยเลย
แล้ว
ขอบคุณในการติดตามด้วยนะครับเอาฟังเพลงฟังเพลงชุดนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีทั่วประเทศถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด วันนี้วันที่ แปด อัปเดตวันที่ แปด ครับวันนี้นะครับ
จับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแพงทิ้งแห่งใจได้เงินรีบกลับไปไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง